สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชุดตารางตัวเด่นนี้เนาะ อ่าเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่อ่ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะอ่าเดี๋ยวดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางของตัวอ่าวันที่ สิบเก้า นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วเนาะรอบที่แล้วออก สองเก้าหนึ่งสองศูนย์เก้า นะคะอ่ามาดูกันนะคะ สองเก้า นะคะ สองเก้า ตารางตัวเด่นมาแล้วก็เป็นตัวที่แอดเน้นนะคะ ล่างของ หก ตัวเนาะล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าส่วนบนเราเหมือนกันเนาะก็เข้าไปนะคะตัวเน้นๆเลยเนาะ ล่างของ สี่ ตัวก็คือ หนึ่ง สอง แอดเน้นไปที่ สอง หนึ่ง มาใน หนึ่ง สอง มาในตัวกลับตัวที่แอดเน้น อ่าส่วนบน ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า มาตรงๆนะคะ มาในชุดกันหมดเลยเนาะในวันนี้มาทุกประตูเลยนะคะ ล่างของ หก ตัวล่างของ สี่ ตัวแล้วก็บนนะคะ อ่าสุดปังนะคะ แนวทางเลขทูปก็มาเนาะใน ศูนย์ เก้า นะคะ ตามต่อกันนะคะ พี่ๆจ๋ากับลาวพัฒนาอ่าชุดตารางตัวเด่นนี้นะคะ อ่าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงสองสูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ชุดที่เป็นตารางนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวแอดเอาสีเขียวเขียนเด้อพี่น้องจ๋าปากกาหมดนะคะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลาวพัฒนา อ่าสำหรับ ตารางตัวเด่นนะคะพี่ๆจ๋าตารางตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่สอง สี่ หกนะคะหนึ่ง สาม แปด หกหรือเก้านะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อ่าอ่า เด่นสุดในตาราง เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่หกแล้วก็ สี่นะคะพี่ๆจ๋าเด่นไปที่หกแล้วก็สี่ หกที่แอดจับคู่ให้จะมีหกหนึ่งนะคะ หกสอง หกสี่ หกแปดนะคะส่วนสี่จะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่แปดนะคะตามต่อกันที่ชุดกันเนาะชุดการแอดให้ไปที่สามเก้านะคะ สองเก้า ห้าหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสามนะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นทีนี้สำหรับในชุดนี้นะคะตัวที่แอดเด่นในเด่นที่หกเด่นที่หกแอดเน้นไปที่หกสอง หกสี่นะคะส่วนสี่แอดเน้นไปที่อ่าสี่สองนะคะพี่ๆจ๋า เน้นไปที่สี่สองแล้วก็อ่า สี่หนึ่งนะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่สามเก้า นะคะ แล้วก็ สองเก้าเนาะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะใครไม่ชอบเก้านะคะกลับหัวเป็นหกใครไม่ชอบหกกลับหัวเป็นเก้าเนาะแนวทางของแอดกับลาวพัฒนาก็จะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ